จุงกะจ้ะพี่น้องจ๋าจุงกะแปลว่าสวัสดี เด้อพี่น้องเด้อซึ่งเป็นภาษาอีสานภาษาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์จ้ะพี่น้องจ๋าก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเด้อจ้าเด้อชื่อว่าบัวลาบัวลาจ้ะพี่น้องเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อจุงกะแม่อบองประโอนกรุ๊ปกรุ๊ปคะเนียสวัสดีโนแม่แซมไซครับครับนะเด้อจ้าเด้อขอฝากเนี่ยฝากโตเป็นน้องใหม่ในวงการแน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาแนะนำโตแล้วก็มาขอฝากเนื้อฝากโตจ้ะพี่น้อง ขอเป็นน้องใหม่ในวงการ ในแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มสีแดงหรือว่าช่อง YouTube นั่นเองจ้ะพี่น้องจ้าซึ่งมีชื่อช่องว่ายายบัวลาผู้หญิงหากินเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ให้พี่ให้น้องซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์ นั่นเองจ้ะพี่น้องจ้าซึ่งชื่อนี่ได้มาแต่ใดเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่พี่น้องหลายคนหลายท่านก็อาจแต่สิสงสัยเอ๊ยยายนี่นี่ยายคนผู้งามๆนี่ <laughs> เคยเห็นอยู่ใสเนาะดังเป๊ะๆด่าแลๆดิ <laughs> เคยเห็นอยู่ใสจ้ะพี่น้องจ้าสงสัยบ่เคยเห็นอยู่ใสบ่ก็ยายบัวลาก็มาจากอันทางช่องทางเพจยายอันผู้หญิงหากินเด้อพี่น้องเด้อซึ่งอยู่แพลตฟอร์มสีฟ้าจ้ะพี่น้องจ้ามาจาก เฟซบุ๊ก นั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ายายบัวลาก็มีตัวตนอยู่ในโลกของ เฟซบุ๊ก อยู่จ้ะพี่น้องจ้านิดๆหน่อยๆพ่อแม่พี่น้องกับพ่อสิหูจักแน่เนาะพี่น้องเนาะคันพ่อแม่พี่น้องท่านใดเคยเห็นแล้วผ่านมาเห็นอีกอุ้ยคุณหน้าคุณตายายอันนี้ก็เคยเห็นอยู่หันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางช่อง เฟซบุ๊ก จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายบัวลาก็สิมาขอฝากเนี่ยฝากโตนำพี่นำน้องจ้ะพี่น้องจ้าให้พี่ให้น้องให้โอกาสให้กำลังใจยายบัวลาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อขอเป็นน้องใหม่ในวงการจ้ะพี่น้องจ้าวงการของ YouTube อีกผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะส่วนว่าเออมาสร้างตัวตนในช่อง YouTube นี่สิมาเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งสิมาเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเบิ่งสิมาเว้าหยังสู่พี่สู่น้องฟังสินำเสนออีหยังเนาะให้พี่ให้น้องของเฮาได้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าส่วนวิธีและแนวทางก็คือกันจ้ะพี่น้องจ้าคือกันคือเก่ากับทางเพจนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ้าก็เป็นวิธีหรือว่าแนวทางพาพี่พาน้องหาอยู่หากินการหาอยู่หากินหาอาหารที่มีอยู่ตามธรรมศาสตร์หาอาหารที่มีอยู่ในช่วงฤดูกาลต่างๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าเป็นการนำเสนอวิธีและแนวทางการใช้ชีวิตของอันคนอีสานบ้านนอกเฮานี่แหละจ้ะพี่น้องจ้าก็บ่ได้มีอีหยังมากมายก็บ่ได้มีอีหยังหวือหวาดอกจ้ะพี่น้องจ้าก็สิพาพี่พาน้องหาอยู่หากินอันแนวอยู่แนวกินที่มีอยู่ตามธรรมศาสตร์ตามฤดูกาลต่างๆแหละจ้ะพี่น้องจ้าการใช้ชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะใช้ชีวิตแบบใดอยู่จังใดกินจังใดให้มันสอดคล้องกับรายรับกับรายจ่ายเนาะจ้ะพี่น้องของคนที่อาศัยอยู่นำอีสานบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า แน่นอนเลยจ้ะพี่น้องจ๋าว่าคนอีสานที่อยู่บ้านนอกอีหลีอีหลีนี่จ้ะพี่น้องจ๋ารายได้นี่ก็อาจแต่สิบ่บ่หลายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็สมัยซุมื้อนี่ก็คือต้องใส่เงินอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะการใส่ชีวิตแบบใดอยู่แบบใดกินแบบใดให้มันสอดคล้องกับรายรับกับรายจ่ายเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าการใส่ชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนากะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแนวทางในการนำเสนอของช่องยายบัวลาผู้หญิงหากินเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีอีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมาแนะนำโตนำพี่นำน้องมาขอฝากเนื้อฝากโตนำพี่นำน้องเป็นน้องใหม่ในวงการจ้ะพี่น้องจ๋าสถานะน้องใหม่ในวงการแต่ว่าสภาพนี่ก็เริ่มสิโรยราแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อทางช่อง YouTube ยายบัวลาผู้หญิงหากินจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นใหม่ๆแล้วก็บ่ฮู้จักยายบัวลาเลยบ่เคยเห็นเลยอยากเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด ซับสไครบ์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่าอยากเบิ่งยายบัวลาอีกช่องทางนึงอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็ไปได้ทางแพลตฟอร์มสีฟ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่าทางช่องทางเพจ Facebook ที่มีชื่อช่องว่า ผู้หญิงหากินนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋าทางช่องนั้นยายบัวลากะลงคลิปไว้หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะส่วนทางช่อง YouTube ยายบัวลากะเพิ่งมาเป็นน้องใหม่ในวงการนี่ก็อาจจะสิเป็นคลิปยาวคลิปแรกของยายบัวลาจ้ะพี่น้องจ๋าส่วนว่าคลิปสั้นหรือว่า short กะลงไปสองคลิปสามคลิปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อกลับมาขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นน้องใหม่ในวงการฝาก ช่องไว้นำอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นตัวน้อยได้ตัวใหญ่เติบได้จ้ะพี่น้องจ๋าขอพื้นที่ในใจพี่ใจน้องได้บ่จ้ะพี่น้องจ๋า แบ่งให้ยายบัวลาเข้าไปได้น้อยๆก็เอาจ้ะพี่น้องจ๋าแม่นบ่ได้อยู่ในสายตาก็อยู่ในหางตายายบัวลาก็เอาดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นจ้ะพี่น้องจ๋าฝากในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องอีกช่องหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋ายายบัวลาผู้หญิงหากินทางช่อง YouTube จ้ะพี่น้องจ๋าเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายบัวลาในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้ยายบัวลาได้แบบใดโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ในคลิปนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอตัวจากพี่ลาน้องอีกคือเก่าจุงกะสวัสดีจ้า